จุดไคลแม็กซ์นะคะไม่ใช่เพียงแค่ข้างนอกค่ะ ภายในนะคะ ยังมีไฮไลท์สำคัญที่ของมันต้องมีนะคะ แล้วมีเฉพาะใน GR ด้วยค่ะ จะบอกว่าถอด ดี เอ็น เอ สนามแข่งมาเลย ถ้าใครยังไม่เคยเห็นภายในของ GR นะคะ พร้อมหรือยังที่จะดูความสปอร์ตคะเชิญค่ะ ในรถยนต์เริ่มตั้งแต่วัสดุตรงฝาครอบตรงแอร์เลยค่ะ ก็ทำ smoke silver มาให้นะคะ สวยงามค่ะ ตัดกับ piano black แบบนี้นะคะ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากเลย ที่เราคุ้นเคยกันใน Revo นะคะ ก็เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นสี smoke silver แบบนี้ค่ะทำให้รู้สึกสปอร์ตมากเลยค่ะ ข้างในให้โทนดำล้วนเลยหลังคาก็เป็นบุหลังคานะคะ เป็นสีดำค่ะ Paddle Shift นะคะ เวลาที่ลูกค้าเปลี่ยนเกียร์เนี่ยลูกค้าไม่ต้องละมือลงมาในจุดฐานเกียร์เลยนะ วัสดุที่เขาทำในหัวหมอนเนี่ยจะปักโลโก้ GR แบบนี้นะคะ งานละเอียดเลย แล้วก็หนังค่ะที่เคยทำเป็นหนังของรถยนต์นะคะ ก็กลับด้านค่ะ เป็นหนังกลับแบบ squid แบบนี้ค่ะ เวลาสลับเท้านะคะ จากคันเร่งกับเบรกนะคะ มันให้อารมณ์รถแข่งมากจริง ๆ ค่ะ รู้สึกดีมากเลยเวลาที่คุณได้ขับขี่รถยนต์แบบนี้ค่ะ